วันนี้เราพามาที่ร้านน้ำนะคะ เรามาที่ร้าน Be Fresh And cool นะคะ เราก็จะมาสั่งพิซซ่าสักสองถาดค่ะทุกคน ทางด้านนี้นะคะเขาก็จะมีเมนูบอกนะคะเขาก็จะขึ้นป้ายบอกราคาต่างๆนะคะ แล้วก็หน้าต่างๆค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทั้งพิซซ่าแล้วก็น้ำนะคะ เราสามารถสั่งที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีรายการต่างๆ โชว์ให้เราได้ดูนะคะ ว่าเราจะสั่งน้ำอะไรบ้างนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ เราสั่งเสร็จแล้วก็มานั่งรอชิลๆเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศของเขาก็น่านั่งมากๆเลยนะคะ ร้านของเขาน่ารักดีค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นเมนูปังเย็นนะคะ ราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะมีหลายหน้านะคะ เราสั่งสองถาดนะคะ ทุกคนวันนี้พิซซ่า เราสั่งที่หน้า Hawaiian นะคะ แล้วก็สั่ง smoky bacon นะคะ เราสั่งอยู่ที่ไซส์ M นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ พิกัดร้านของเขาก็อยู่ที่ปั๊มปตทนะคะ เลยสวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ทุกคน แล้วแวะมาชิมได้นะคะ